Vlad and Niki.
น่าเบื่อจัง อืม นี่คริสอะไรเหรอเดี๋ยวดิไม่เอาฉันไม่ได้ป่วย โอเค คุณลุงครับคุณลุงครับ
เอ้าไม่หวัดดี
ให้ผมรักษาคุณลุงไหม
ขอบคุณมากนะแต่ลุงสบายดีแล้ว
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นก็มารักษาฟันกันดีกว่า เฮ้อไม่อะไม่เอาอ่ะโอ้ย ปะโถไม่มีใครต้องการหมอเลยเหรอ เฮ้อเจ๋ง ทีนี้ละ ฮ่า คราวนี้ละทุกคนจะต้องเล่นกับเรา โอ้น้าหมอขอบใจนะไหมไม่เป็นไร <laughs> อยากกินเบอร์เกอร์แสนอร่อยหรือเปล่าล่ะครับ
เย้ดีเลยอ่ะขอบคุณนะ
<laughs> อยากจะกินขนมไหมล่ะ <laughs> เออขอบใจนะไม่เป็นไร <laughs> ฮะโอ้ยปวดท้องจังเลยอ่ะ เอาเชิญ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 คุณหมอฮะผมปวดท้องจังเลยฮะอ๋อเหรอถ้างั้นเชิญนั่ง ไหนดูหน่อย โอ้เป็นแบบนี้นี่เองสินะเธอนะกินน้ำอัดลมมากเกินไปจริงด้วยอ่ะกินแบบนี้ไม่ดีหรอกนะ เราจะต้องเริ่มดื่มน้ำผลไม้ที่มีประโยชน์มีสลาลี่ส้มแอปเปิ้ลแล้วก็แครอทแล้วก็นี่ด้วยใช่ ใส่เจ้านี่เลยได้ไหมโอเค อืมอร่อยจริงสุดยอดเลยอืมใช่
โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ โอ้
ฮะเออเชิญเชิญเลยครับ
ผมน้ำหนักขึ้นนะช่วยด้วย
โอเคโอเคได้เลยเดี๋ยวหมอตรวจก่อนนะ
โอ้
อ๋อ
โอ้
เฟรนช์ฟรายส์เฮ้ยบอกว่าอยากกินยังไงล่ะ
แล้วจะให้ผมกินอะไรล่ะ
นี่ไงสลัด
โอเค หายแล้วใช้ได้ผลด้วย
ใช่แล้วล่ะครับคุณจะต้องกินของที่มีประโยชน์นะคุณลุง
ขอบคุณนะครับหมอบาย
บายครับ เย้ อาเชิญเชิญเชิญคุณหมอครับผมปวดฟันจังเลยอาเชิญ โอ้ยแป๊บนึงนะ นี่มาแปรงฟันกันหน่อย โอ้ เอ้ยอะไรเนี่ย ฉันบอกนายแล้วว่าอย่ากินขนมมากเกินไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันเคยเห็นนายที่ไหนเย้ยเย้ยเฮ้ย นายนายเป็นคนให้ขนมฉันไม่ใช่เหรอเปล่าเปล่าเปล่าฉันไม่ได้บังคับให้นายกินสักหน่อย หยุด จำไว้นะ ห้ามไล่เพื่อนแบบนั้นมันไม่ดี กินขนมเยอะๆอาจจะปวดฟันก็ได้นะใช่ โอ้ เอ้ยเจ๋งเป็นบ้าเลย
เจ๋ง
ฉันเองก็อยากมีมั่ง เฮ้ยเจ๋งอะ
โห ไม่
เฮ้อ
เด็กๆแชร์นั้นไม่ได้ล้างหน้าของเธอแล้วหมดเวลา
โอเคครับคุณลุง
เฮ้ย ไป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 หมดเวลา เธอต้องหมดเวลา
<laughs> สมน้ำหน้า <laughs> ฮะว้าวสวยจัง ฮะว้าวดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยอลิสหนูทำอะไรเนี่ย
อุ๊ย
ไม่ไม่ไม่เธอจะแต่งหน้าแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็หนูอยากจะสวยมั่งอะทำไมอะคะ
ไปล้างหน้าออกเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหม
โอเค เฮ้ย เรียบร้อยค่ะ หนูก็แค่อยากจะแต่งหน้า
อลิสดูสิจ๊ะ
ว้าวเครื่องสำอางดีจังโอ้ให้ของเยอะจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฮะโอ้ยทำไมลุงไม่ทำแบบนี้มั่ง โอ้เจ๋งขอลองขับหน่อยนะ
เสร็จละลุงเดาว่าลุงต้องการผ้าเช็ดตัวสักหน่อย
ต้องรีบไปแล้วเร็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 ว เออไม่ได้อะ โอเคทีนี้ก็ได้แล้ว
เฮ้อไม่เธอทำอะไรในรถของฉัน
ผมก็แค่อยากจะขับรถเล่นนะฮะ
ไม่เธอหมดเวลาแล้วเธอไม่สามารถเล่นกับรถของจริง ไม่เธอหมดเวลาเป็นเวลาสิบนาที เฮ้ยไม่หมดเวลาเธอเป็นอิสระแล้ว
เย้ ขอบคุณฮะคุณลุงผมอยากจะเล่นขับรถนะฮะนะฮะ
โอเคโอเคไหมมากับฉัน
เย้
เอาแล้วนะไม่
ว้าวเจ๋งเลยฮะคุณลุง ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย โอ้ยอ๋อฉันอยากจะแข็งแรงเหมือนคุณลุงอะ
ใช่ ฟู พอแล้วสำหรับวันนี้
เฮ้ยหนักจัง
ให้ไหมไหมเธอทำอะไร
ผมอยากจะแข็งแรงเหมือนคุณลุงอะฮะ
แต่วิธีนี้ไม่ใช่สำหรับเด็กๆ
แต่ว่าของผมอยู่ไหนล่ะครับ
ลุงมีอะไรให้เธอดูสิ
ว้าวสุดยอดไปแล้วฮะ เยอะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้
เอาละนะ หนึ่ง
ฮะ
สองสามเธอสามารถทำมันที่นี่ได้แล้วตอนนี้
เย้ ทำอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ เดี๋ยวฉันจะทำกับข้าว
เดี๋ยวก่อนอลิสหนูทำอะไรนะ
หนูกำลังจะทำกับข้าวค่ะ
ไม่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 ทำอาหารคนเดียวไม่ได้นะเข้าใจไหม
ทำไมไม่เห็นจะเป็นไรเลย
โอเคโอเคตามฉันมา
อะไรล่ะคะ
นี่จ้า
โอ้ สุดยอดอ่ะ
ทีนี้หนูก็เล่นขายของได้แล้ว
เย้ งั้นคุณป้าเป็นแขกของหนูนะ อยากจะทานอะไรล่ะคะ
โอ้สเต็กที่หนึ่งจ้า
เอ๊ะขอพิซซ่าที่หนึ่งนะโอเคจ้ะ ออเดอร์ได้แล้วค่ะนี่ค่ะสเต็ก
ว้าวขอบใจนะจ๊ะ
พิซซ่าได้แล้วนะ อืมอร่อยจุง
เด็กๆพวกเธอทำอะไรอยู่
อ๋อหนูกำลังเล่นขายของอยู่ค่ะ
พวกเธอรู้อะไรไหมอย่าพยายามโตเลยเพลิดเพลินกับวัยเด็กไปเถอะเพราะมันสนุกมา
เย้
ก
คุณลุงฮะไอติมไม่มีแล้วครับ
อย่าเศร้าไปนายอยากมีการผจญภัยแสนหวานและเย็นไหมล่ะ
เย้
งั้นไปกัน
ไปเร็วค่ะโอเค
โอ้ดูสิไปกันเถอะ
ไปกันเลย
ว้าว
นี่มันสวรรค์หรือเปล่า
มันก็แค่ร้านไอติม
ผมอยากจะไปก่อนฮะ
มีรถมากมาย นายอยากไปทัศนศึกษาไหม
เย้
ไปกันเถอะ
ซื้อ
ไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามีของเยอะเลยนะคะ ขนมสายไหม ท็อปปิ้งมีเยอะเลยนะ เลมอนเนด มิลค์เชคก็มีนะจ๊ะ
โอเคพวกใครก่อนดีปล่อยยิงชุบไหม
โอเคครับเอายิงชุบ
มาสิ
เย้ผมชนะฮะ
ไปกันเถอะ
คือผมอยากได้มิลค์เชคครับ
ได้เลยจ้ะ แต่ว่าอยากจะทำเองหรือเปล่าล่ะ
อยากครับ ทำแล้วนะ ทีนี้เราก็ต้องปั่นฮะ โอ้ ทีนี้ก็ตาฉันนะ ดูสิมัชเมลโล่ใหญ่มากเลย เสร็จแล้วฮะ เย้ อร่อยจุงเบยใช่
หนูอยากจะกินอะไรจ๊ะ
ผมไม่รู้ฮะ
เรามีทุกอย่างเลยนะ
ผมอยากกินพิซซ่าฮะ
โอ้พิซซ่าได้เลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะผสมนี่ก่อนนะ นี่ไงจ๊ะ
โอ้ โอ้สีชมพู ใหญ่จุงเบย ว้าวมาตกแต่งขนมสายไหมกันเย้ ใส่กัมมี่แบร์ แล้วก็ใส่ไอติม ฉันมีรสสตรอเบอรี่ก็มีรสหมาฝรั่ง อืมใหญ่อ่ะ ทีนี้พิซซ่าของเราก็พร้อมแล้วฮะ โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะฉันชอบรสบลูเบอร์รี่แล้วก็องุ่น
เด็กๆน่าจะพอแล้วนะมาทำอะไรให้ลุงกันเถอะ
โอเค โอเคฮะ
ไปกันเถอะ อืมมันเลือกยากนะ ลุงรู้แล้วลุงจะเอาแต่ละอัน
โอเคเลยครับ
ลุงจะเอารสสตรอเบอรี่
คุณลุงฮะได้แล้วฮะ
โอ้คริสขอบคุณนะ อ๋ออืม
ชอบไหมฮะคุณลุง
ชอบมันแบบอืมอร่อยอืม
ขอบคุณนะคะที่พาเรามาที่นี่สนุกจัง
ด้วยความยินดีเด็กๆเออไม่
คุณลุงฮะผมขอกินหน่อย เฮ้ยมานี่นะ